ท่านอาจารย์คะอย่างเช่นท่านสุเมธดาบส ก็หวังหรือเปล่าคะ
ปรารถนาเพราะรู้คุณของกุศลธรรมและสามารถที่จะรู้ว่าวันหนึ่งนะคะเมื่อได้อบรมบำเพ็ญบารมี ก็สามารถที่จะบรรลุได้แต่ไม่ใช่โดยความหวังว่าเป็นเรา
แล้วท่านพระสารีบุตรถอยไปหนึ่งอสงไขยแสนกัปท่านก็ปรารถนาเหมือนกันที่จะ
ตราบใดที่ยังมีโลภะมีความติดข้องนะคะที่จะไม่หวังไม่มี แต่ต้องรู้ว่าหวังเป็นหวัง คือโลภะ
ดังนั้นขณะนี้ก็หวังก็เป็นหวัง
ค่ะไม่มีคุณพรทิพย์
ไม่มีค่ะ
ต้องศึกษาธรรมะเพื่อจะรู้ว่าธรรมะขณะนั้นเป็นอะไร นี่คือความเข้าใจนะคะต้องถูกตั้งแต่ต้น ไม่มีเราแต่มีกุศลธรรมและอกุศลธรรม ถูกต้องไหมคะ
ถูกค่ะ
เพราะฉะนั้นปัญญานำไปในกิจทั้งปวงรู้ว่าอะไรควรละอะไรควรเจริญนั่นเป็นปัญญาเพราะฉะนั้นถ้ามีแต่อกุศลทั้งวันเนี่ยนะคะก็ไม่มีทางที่จะดับกิเลสได้แต่ว่าถ้ายังเป็นเรา ยังหวังอยู่จนกว่าจะได้ฟังพระธรรมและรู้ว่า ทุกอย่างเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยเมื่อมีปัญญาเท่าไหร่ปัญญาก็ค่อยๆเจริญขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งละความหวัง
ดังนั้นการฟังที่ถูกต้องก็คือ เหตุดีผลก็ต้องดี
ค่ะเข้าใจธรรมะค่ะฟังเพื่อเข้าใจทุกครั้งที่ฟังเพื่อเข้าใจ เพราะว่าปัญญาทำหน้าที่ละกิเลสไม่ใช่เรา การยึดถือธรรมะว่าเป็นเราเนี่ยนะแสนนานมาแล้ว เพราะฉะนั้นยากต้องเข้าใจจริงๆอย่างมั่นคงว่าไม่ใช่เราธรรมะที่เป็นกุศลเป็นกุศลธรรมะที่เป็นอกุศลก็เป็นอกุศล แม้เล็กๆน้อยๆนะคะแต่ก็สามารถที่จะเพิ่มกำลังของความเห็นถูกต้องขึ้นได้
แต่ความคิดเช่นนี้ก็เป็นอนัตตานี่คะ
ถูกต้องใช่ไหมคะไม่มีคุณทิพย์
ไม่มีค่ะ
แต่เป็นความคิดซึ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ค่อยๆสะสมความเข้าใจว่าไม่ใช่เรา
กราบขอบพระคุณค่ะ
ก่อนฟังพระธรรม ไม่เคยได้ฟังธรรมะเลย ก็มีกุศลใช่ไหมคะ
มีครับ
กุศลอะไรคะ อะไรก็ได้สักหนึ่ง
เช่นทานครับ
ค่ะทานได้ยินคำว่าทานนะคะ ต้องรู้ว่าหมายความว่าอะไร เพราะเหตุว่าถ้าเราไม่รู้เราคิดเองตลอด ทานะคือการให้ ให้จริงๆ คือให้เพื่อประโยชน์สุขแก่คนอื่น ไม่ได้หวังอะไรตอบแทน ถ้าหวังเหมือนการซื้อขายไหมคะ เอานี่ไปเอานั่นมา ให้ไปแล้วบอกเอาบุญมา อย่างนั้นก็ไม่ใช่กุศลใช่ไหมคะ ถ้าเป็นกุศลจริงๆหมายความว่าเป็นสภาพของจิตที่ผ่องใส ขณะนั้นไม่มีโลภะความติดข้อง จึงสามารถที่จะสละสิ่งซึ่งเป็นประโยชน์แก่คนอื่นได้นะคะ ขณะนั้นไม่มีโทสะ ไม่มีความ เดือดร้อนใจหรือโกรธเคืองผู้รับ เพราะว่าบางคนนะคะ โกรธ คนนี้ ไม่ให้คนนี้ นั่งกันหลายคนให้คนอื่นที่ไม่โกรธก็ได้ เพราะฉะนั้นกุศลจริงๆก็เป็นสภาพของจิตซึ่งผ่องใส ประกอบด้วยโสภณเจตสิก อย่างน้อยที่สุด9 อย่างน้อยที่สุด 19 ประเภทนะคะ ซึ่งขณะนี้ก็กำลังมีก็ไม่รู้ค่ะ เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะจึงต้องค่อยๆเข้าใจขึ้นนะคะ ว่ากุศลก่อนที่จะได้ฟังธรรมะมีนะคะ แต่ว่ากุศลนั้นน่ะจะทำให้เข้าใจสิ่งที่กำลังมีไหม
ไม่ครับ
ไม่นะคะ
ไม่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกุศลขั้นทาน หรือกุศลขั้นศีล คนที่มีจิต ที่ ไม่มีความโลภติดข้องในสมบัตินะคะ แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นค่ะ เราก็ได้ยินเศรษฐีมหาเศรษฐี แบ่งสมบัติไว้ให้ลูกหลานหมด ส่วนที่เหลือให้เป็นประโยชน์แก่คนอื่นหมด นี่ก็แสดงเห็นถึงสภาพของจิตของแต่ละหนึ่งที่สะสมมานะคะ แล้วก็บางคนก็รักษาศีล ด้วยการสมาทาน แต่ก็ไม่ได้เข้าใจว่าสมาทานคืออะไร เพราะเหตุว่าสมาทานไม่ใช่ภาษาไทยนะคะ แต่สมาทานคือขณะนั้นคิดที่จะประพฤติอย่างนั้น เช่นไม่ฆ่าสัตว์ เกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่ต้องไปกล่าวภาษาบาลี เพราะเหตุว่าการกล่าวโดยไม่เข้าใจนี่มีมาก แต่ถ้ารู้ว่าไม่ต้องใช้คำว่าสมาทาน แต่เกิดจิตคิดจะไม่ฆ่าสัตว์ คิดได้ไหม เวลาที่เห็นเหตุการณ์บางอย่าง แล้วก็ทำให้เกิดการรู้สึกที่ว่า จะไม่ฆ่าแน่ๆเลย ทำให้คนอื่นเขาลำบากเดือดร้อนนะคะ ขณะนั้นก็คือความตั้งใจซึ่งเป็นสมาทาน บางคนก็สมาทานศีล5ศีล8ก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าขณะนั้นไม่ใช่เขา และไม่รู้ว่าขณะนั้นก็เป็นเพียงธรรมะแต่ละหนึ่ง เพราะฉะนั้นแม้ทานแม้ศีลก่อนจะมีการเข้าใจธรรมะ ไม่เป็นทางที่จะนำไปสู่การรู้แจ้งอริยสัจธรรม ก็ทำไป กี่ชาติก็ทำไป ทั้งทานทั้งศีลนะคะ แต่ก็ไม่ได้ฟังธรรมะไม่เข้าใจเลย เพราะฉะนั้นทานและศีลนั้นๆไม่สามารถที่จะทำให้ดับกิเลส ไม่สามารถที่จะให้เกิดปัญญารู้ความจริงของสภาพธรรมะได้ เพราะฉะนั้นจึงต่างกัน แต่เมื่อได้เข้าใจธรรมะแล้ว ไม่มีเรา แต่มีกุศลธรรม มีอกุศลธรรม ปัญญานำไปในกิจทั้งปวง เห็นโทษของอกุศล ไม่ควรอย่างยิ่งนะคะ เพราะเหตุว่า จะต้องมีผลซึ่งไม่น่าพอใจ และไม่ใช่การที่จะรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริง เพราะอกุศลทั้งหมดค่ะ มีอวิชชาเป็นเหตุ ความไม่รู้เป็นเหตุ เพราะฉะนั้นอกุศลซึ่งมีอวิชชาเป็นเหตุจะทำให้เข้าใจธรรมะไม่ได้นะคะ ด้วยเหตุนี้ผู้ที่รู้ความจริง จึงบำเพ็ญกุศลเป็นบารมี เพื่อที่จะรู้ว่าเพราะขณะนั้นที่กุศลเกิดอกุศลเกิดไม่ได้ เพราะฉะนั้น ขณะจิตที่เป็นอกุศลก็น้อยลง ไม่เป็นเครื่องกั้น เพราะเหตุว่าอกุศลทั้งหมดไม่เข้าใจธรรมะ แต่กุศลทั้งหมดค่อยๆขัดเกลาความตระหนี่เช่นทานนะคะ สามารถที่จะสละวัตถุภายนอก และก็แล้วแต่ว่าบุคคลนั้นสามารถจะสละวัตถุภายใน อาจจะเป็นไตหรืออาจจะเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดก็ได้ใช่ไหมคะ ก็แล้วแต่กำลังของอกุศลขณะนั้น เพราะว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา เพราะฉะนั้นเมื่อสามารถที่จะสละได้ วันหนึ่งก็สามารถสละความเป็นเรา ในขณะที่กำลังเห็น ในขณะที่กำลังได้ยิน เพราะว่ากว่าจะมีกำลังถึงขั้นที่จะละ ดับความเป็นตัวตนได้นะคะ ไม่ง่ายเลยค่ะ ต้องอาศัยการขัดเกลา กิเลสด้วยการบำเพ็ญกุศลเป็นบารมี ทุกโอกาสที่จะเป็นได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วนะคะ ก็เป็นผู้ที่เห็นประโยชน์ของการที่จะละกิเลส